แม่ชมเลี้ยงดีมากภาพล่าสุดพี่สายฟ้าโตเป็นหนุ่มแซงน้องพายุแล้ว แฟนคลับทั้งรักทั้งหลงตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกันเลยล่ะค่ะสำหรับฝาแฝดซุปตาสายฟ้าพายุ ลูกชายสุดที่รักของชมพู่ อารยา และนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุตที่เผลอแป๊บๆก็โตเป็นหนุ่มวัย5ขวบกันแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้น้องสายฟ้าพายุนั้นก็เข้าโรงเรียนแล้ว เปิดหูเปิดตาสู่โลกกว้างมากยิ่งขึ้น และล่าสุดนั้นก็ได้อัปเดตภาพของลูกชายฝาแฝดผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายวัน ซึ่งพี่ๆ นั้นก็ดูโตเป็นหนุ่ม สดใสกันสุดๆ เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะพี่สายฟ้านั้นที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตจนแซงหน้าน้องพายุแล้วล่ะค่ะแต่ก็ยังคงความน่ารักน่าเอ็นดูของพี่ๆ FC ไม่เปลี่ยนแปลง น่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ